ค่ะ สวัสดีค่ะพวกเราวันนี้ครูอ้อยมาวัดนะคะ มา ถวายภัตตาหารแล้วก็มาฟังธรรม สิ่งหนึ่งที่ครูอยากบอกพวกเราอะค่ะว่าชีวิตของเราอะไม่ว่าจะเป็นช่วงรุ่งเรือง ช่วงยากหรือช่วงง่ายอะค่ะ มันจะเตือนให้เราอะกลับมาดูว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตของเรา เช่นบางครั้งอะเราอาจจะทำงานหลายสิ่งหลายอย่างทำนู่นทำนี่หลายอย่าง เราก็ต้องมาดูว่าอะไรเป็น core business อะไรเป็นงานที่สำคัญเป็นงานหลักของเราที่เราจะต้องสนใจเขาให้ดี แล้วก็ core ภารกิจคือภารกิจหลักของชีวิตของเราคืออะไร สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องไม่ลืมเลยค่ะก็คือการภาวนา การภาวนาการฟังธรรม บางครั้งอ่ะพอเราทำงานไปเยอะๆมากๆเนี่ย ว่างเว้นจากการภาวนาไปสักพักหนึ่งอ่ะเราอาจจะเครื่องติดยาก มันจะช่วยมากเลยถ้าเกิดเราเข้าวัดฟังธรรม หรือว่าอยู่ที่บ้านค่ะก็เปิด YouTube ครูบาอาจารย์ฟัง เราอาจจะกด search หาหลวงพ่อชานะคะหรือพระอาจารย์ตันอย่างนี้ก็ได้ค่ะวัดบุญญาวาสชลบุรี ก็จะมีธรรมะครูบาอาจารย์มากมาย หรือถ้าหากพวกเราอยากฟังง่ายๆ แบบเปิดให้ลูกฟังก็ครูอ้อยเข็มทิศภาวนาก็จะมีนิทานสำหรับให้เด็กๆ ลูกของเราได้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยคือเราจะต้องรักษาตัวเองให้อยู่บนเส้นทางของสติและก็ปัญญา เราจะประมาทไม่ได้เลยในการดำเนินชีวิต แต่ละวันแต่ละวันที่เราใช้ไปอะค่ะอย่างที่ครูบอกเราทบทวนให้อย่างน้อยอะมีวันละ1 นาที5 นาทีกิเลสของเราอะค่ะมันอาจจะหลอกเราว่าเอ้ยเดี๋ยวรอให้มีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งก่อน เดี๋ยวจัดสถานที่ก่อน แต่ให้เราอะหักเขาไปเลยว่าไม่เป็นไรแป๊บเดียวก็ได้ทำแป๊บเดียวก็ได้ แล้วพอเราทำแป๊บเดียวค่ะมันจะยิ่งนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น เราก็บอกตัวเองเลยว่าต่ออีกนิดต่ออีกนิดพอเรานั่งสมาธิอะค่ะใจของเราอะมันอาจจะดิ้นรนว่าโอ๊ยอยากไปทำนู่นอยากไปทำนี่ให้ดูลงไปเลยว่า อยากจะดูว่าจิตใจจะเป็นยังไง อยากจะดูว่ากิเลสอ่ะเขาจะมาชวนเราไปทำนู่นทำนี่ยังไง แล้วดูให้สนุกเหมือนเรากำลังดูที่หน้าจอ Facebook ดูหน้าจอมือถือ ดูทีวี เหมือนเรากำลังอ่าน Facebook เราอ่านได้นานใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูชวนพวกเราว่าเลิกอ่าน Facebook แบบไล่ดู News Feed อยากไปอ่านอะไรอยากอ่านเพจเข็มทิศชีวิตก็กดเข้าไปเลย อยากเข้าไปดูกลุ่มเพื่อนเข็มทิศก็กดเข้าไปดูเลย หรืออยากโพสอะไรที่มันก็โพสเลยแล้วก็จบ แล้วใช้เวลาเหล่านั้นนะมานั่งดูจิตดูใจของเรา ลองทำไปด้วยกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ